สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบ มกราคมปี สองพันยี่สิบหก เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่ผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับมาลีแพ้เซเนกัลไปศูนย์ต่อหนึ่งและแคเมรูนก็แพ้กับโมร็อกโกไปศูนย์ต่อสองก็ทำให้เซเนกัลกับโมร็อกโกได้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ เราไปดูผลฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบที่สามมิลตันคินดอนเสมอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหนึ่งต่อหนึ่ง ดวลจุดโทษก็เป็นออกฟอร์ดยูไนเต็ดที่เอาชนะมิลตันคินดอนไปสี่ต่อสามเพรสตันแพ้กับวีแกนศูนย์ต่อหนึ่งเล็กแฮมเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีสามต่อสาม ดวลจุดโทษก็เป็นเล็กแฮมที่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสี่ต่อสามและพอร์ตเวลก็เอาชนะฟลีวูดทาวน์ไปหนึ่งต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบเก้าเกตาเฟ่แพ้กับเรอัลโซเซดาดไปหนึ่งต่อสองทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เรอัลโซเซดาดอยู่ที่สิบมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนส่วนเกตาเฟ่อยู่ที่สิบเอ็ดก็มีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนเช่นกันนะครับ ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบหกไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปสามต่อสามทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่ที่สองมีอยู่สามสิบสามคะแนนส่วนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ที่เจ็ดก็มีอยู่ยี่สิบหกคะแนน ผลฟุตบอลลีกาสองของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ยี่สิบเอ็ดคาดิซเอาชนะสปอร์ติ้งคีคอนไปสามต่อสองทำให้ตารางคะแนนตอนนี้คาดิซอยู่ที่ห้ามีอยู่สามสิบสี่คะแนนส่วนสปอร์ติ้งคีคอนอยู่ที่แปดก็มีอยู่สามสิบคะแนน ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบสี่อัลคาลิดเอาชนะดาบัก เอฟ ซี ไปสี่ต่อศูนย์อัลทาวอนเอาชนะอัลชาบับสองต่อศูนย์และอัลโคลุสก็แพ้กับอัลอิติฮัดไปศูนย์ต่อสี่ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นอัลฮิลาลมีอยู่สามสิบห้าคะแนนที่สองเป็นอัลนาเซอร์มีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนที่สามเป็นอัลทาวอนมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนที่สี่เป็นอัลคาดิซิยามีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนนและที่ห้าเป็นอัลอิติฮัดก็มีอยู่ยี่สิบหกคะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบหกเป็นอัลลิดยาดมีอยู่แปดคะแนนที่สิบเจ็ดเป็นอัลโครุสมีอยู่ห้าคะแนนและที่สิบแปดเป็นอัลนัดมาก็มีอยู่สองคะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบหกอุทัยธานี เอฟ ซี แพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปศูนย์ต่อหนึ่งทำให้ตารางคะแนนตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ที่หนึ่งมีอยู่สี่สิบสี่คะแนนส่วนอุทัยธานี เอฟ ซี อยู่ที่สิบเอ็ดก็มีอยู่สิบเจ็ดคะแนน ผลฟุตบอลไทยลีกสองเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สิบแปดโปลิศเทโร เอฟ ซี เสมอกับนครศรียูไนเต็ดไปศูนย์ต่อศูนย์ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้โปลิศเทโร เอฟ ซี อยู่ที่สองมีอยู่สามสิบหกคะแนนส่วนนครศรียูไนเต็ดอยู่ที่สิบสี่ก็มีอยู่สิบเก้าคะแนน และผลฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มซึ่งก็เป็นนัดที่สองคีร์กิสถานแพ้กับเวียดนามไปหนึ่งต่อสองและจอร์แดนก็เอาชนะซาอุดิอาระเบียไปสามต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม เอ ที่หนึ่งเป็นเวียดนามมีอยู่หกคะแนนที่สองเป็นจอร์แดนมีอยู่สามคะแนนที่สามเป็นซาอุดิอาระเบียมีอยู่สามคะแนนและที่สี่เป็นคีร์กิสถานก็ยังไม่มีคะแนนนะครับและนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสวัสดีครับ